สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับ JACK RIDER ซึ่งวันนี้ JACK RIDER ก็อยู่ในห้อง เพียงลำพังคุณแจ็คก็จะมาพากย์ ตัวเสียงละครที่พากย์กันอยู่นั่นเอง เอาเป็นแบบว่าตัวแรกเลยนะครับ จากดาบพิฆาตอสูร โทมิโอกะกิยูนะ ฉันน่ะไม่ได้โดนเพื่อนเกลียดซะหน่อย เข้าใจไหมอีพี ก็บอกว่าไม่ไงล่ะ อย่าให้ความหล่อของฉันไปบดบังใบหน้าของพวกเธอสิ ปานวารีรูปแบบที่11น้ำนิ่ง ไอ้พวกเวรเอ้ย ต่อมา เทนจิโร่
เนสโกะเนสโกะจัง น้องพี่โอ้ยนมโตจังเลย คุณตาครับสอนวิชาให้ผมเถอะ พ่อ แม่ไม่น่าเลย
ต่อมาเสียงหมูป่า
ฉันเนี่ยแหละ หลอกไอ้คนไม่มีเพื่อนมึงเยอะ ฉันจะถอดหน้ากากให้ดูเดี๋ยวนี้แหละอิโนสุเกะพวกนี้น่ะ
ต่อไปนะ ซันเนสึ
โอ้ ไม่นะไม่ ไม่ไหวไม่ไหวฝึกการตดไม่ไหว ผมกลัวนะผมไม่ กล้าไปทำเลย
ปรสุริวา สายฟ้า รูปแบบที่หนึ่ง ตัดสายฟ้า ก็ต่อไปเนซุโกะ
ใส่จีสมาจ้า บัตชิ
<laughs> ก็ไม่รู้มันคืออะไร ก็ต่อไป มุซัน
ว้าว I'm a gummy I'm a gummy ชิคชิค I'm a candy I can't get do วู้ฮู้
พอละ เสียงมุซันก็จะเป็นกระเทยอย่างนี้นะ จะออกแต๋วๆนะ ฉันชอบกินบล็อกชอยมากเลยอ่ะ กวางตุ้งน้ำมันหอยนะ เสียงคนแก่ก็
เทนจิโร่ เทนจิโร่ เจ้าจะต้องไป ฝึกวิชาดาบ
ถ้าเป็นแนวญี่ปุ่นก็
เทนจิโร่ อย่า เทนจิโร่สมคาดะ ยาบาย ยาบายซึกุระเด
ต่อไปก็เสียงชิโนบุ
ชิบะดุ
<laughs> ชิบะดุบะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่เนสกะ
คือไม่ได้จะออกแต่แถว แล้วเสียงใหม่ที่ผมเพิ่งจะทำคือโลลิ
เอานี่จังเอานี่จังหน่อยเห็นไป
ก็ประมาณนี้นะ ถ้าติดต่องานพากย์ก็ขอผมไปพากย์ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ได้ละ กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย